สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับเราอยู่ใน GLC 250 นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้ามาไกลนะฮะจากขอนแก่น โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ซูมขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะไม่ได้ซูมมากโอเค แรกเสียงเข้าไปที่บลูทูธแล้วนะครับ ต่อไปครับ มันคือระบบ Android ครับ ตัวนี้นะฮะเราได้เสียบซิมเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้อง hotspot นะฮะสำหรับ interface นะครับ ก็เนื่องจากว่า ลูกค้านี้เป็น ผู้หญิงใช้ด้วยนะครับก็เลยเอาแบบเรียบง่ายนะฮะอันดับแรกก็เรียกว่าไฟเพลงไฟหนังครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ MX Player นะฮะเจ้าเก่า เพลงประจำร้าน ท่านสามารถดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ครับผม ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้นะฮะ
나를 모른다고 할 수도 있잖아. 아직은 아냐 기다려볼래 좀 더 바라볼래 내가 먼저 말할
ก็เหมือนเดิมครับจุกส์นะครับ ก็สะดวกดีครับก็เร็วครับเพราะว่า ไม่ hotspot แล้วครับตอนนี้เสียบซิมเลยครับ กดรูป search นะฮะหาศิลปินที่ท่านชอบนะครับ ปึ๊บ แป้นก็จะขึ้นมาท่านสามารถกด รูปใหม่ได้ด้วยนะฮะเวลาหาศิลปินเช่น ซิล ก็จะทำการค้นหาศิลปินที่ท่านพูดไปนะก็จะขึ้นมา เช่นผมเอาท่านนี้ โอเคเดี๋ยวลองฟังครับ
I'm so in love with
ระหว่างนี้เหมือนเดิมครับไป Google Map ได้เลยครับ
whatever you want to do is all right with me.
เร็วปื๊ดนะครับเสียบซิม ไปที่ไหนเดี๋ยวคิดก่อน
Make me feel
เมกาบางนา
so brand new.
32 นาทีนะครับ
I wanna spend my whole life with You. Let me say that
จากรัชดาภิเษกครับ
since we've been together, loving you forever is what I
ไปทางใต้
พูดเป็นภาษาไทยนะครับผม
Oh, let me
ปิดแอปก็อย่างเงี้ย
be the one you come running to.
โหลดแอปก็ Play Store ครับ
'Cause I'll never be untrue.
CNN
Oh, let's stay together, loving you whether times are good or bad, happy or sad.
โอเคครับ ต่อไปครับก็ Google Apps กรณีถ้าต้องการ search ต่างๆนะฮะ ก็พูดแค่โอเค Google ตรวจหุ้น ก็จะทำการค้นหาสิ่งที่ท่านพูดไป แต่พอดีวันนี้เป็น วันหยุดนะครับ ตลาดปิด โอเคครับ ก็ปิดไปครับปึ๊บ ก็เห็นมาเยอะแล้วครับ ส่วนของยังมีอะไรครับ YouTube เหมือนเดิมฮะ นี่เป็นร้าน Android จริงๆฮะ แล้วเราก็ชอบ ให้มันทัชสกรีนได้นะครับ ท่านก็ search ศิลปินได้เลยครับ เหมือนเดิมครับ เบิร์ดธงชัย ทำการค้นหาพี่เบิร์ดอีกเช่นเคยนะฮะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับกลับไปที่ระบบเดิมของ Mercedes-Benz นะฮะ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับ ต้น 081-662-4469 เราทำได้ทุกรุ่นจริงๆครับของ Mercedes-Benz ขอบคุณครับ สวัสดีครับ